ก็มาดูกระบวนการทั้งหมดที่ผมจะออกกุ้งก้ามกรามนะครับทุกท่านนะครับก็เริ่มต้นก็เอา ปั๊มหางมาติดเครื่องนะครับ ก็เอาน้ำใส่ที่ถังนี่นะครับ ก็ มาดูเลยนะครับ ก็เอาน้ำใส่ถังไปทุกถังนะครับ ก็ใส่ไม่ต้องเต็มนะครับทุกท่านนะครับใส่ประมาณขนาดนี้นะครับเนี่ยประมาณขนาดนี้เนาะเนี่ย ทั้งสองลูกนะครับทั้งสองลูกนะครับ ทั้งสี่ลูกนะครับทั้งสี่ลูกนู่นเนาะนะครับก็ จะใส่ถังละ50โลนะครับ หรือถังละ70กิโลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ากุ้ง300โลนี่ ถังสี่ถังนี่นะครับจะ ได้กุ้ง400โลไหมนะครับ แต่ว่าลูกค้าเขาจะเอาแค่290โลนะครับสี่ก็300โลนะครับ สี่ก็แค่300โลประมาณนี้นะครับ ก็ผมเอาหลอดมา4หลอดเนาะไอ้ถังแดงนี่มา ถังนี่ความจุนี่300ลิตรนะครับผมเอามา4ลูกเนาะนะครับ แต่กุ้งเขาจะเอาแค่290โลก็4 300โลนะครับ ก็ ยังไม่แน่นะครับว่าจะลากได้ไหมนะครับกุ้งอยู่ในบ่อนี้นะครับ ผมจะลดน้ำประมาณตี 3หรือตี 2วันนี้นะครับก็ท่อก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปผมก็ต่อไปนู่นแล้วนะครับ ก็จะ กระบวนการทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องมาหว่านปูนอีกนะครับทุกท่านนะครับแต่ว่าเอาน้ำเข้าถังก่อนนะครับ ที่ เป็นหัวออกเลยนะครับผมก็เอา สายยางนะครับเป็น4ท่อนอยู่แล้วนะครับก็ เก็บไว้อย่างดีเนาะก็เอามาใส่อย่างนี้นะครับ ก็ใส่ไปลูกแรก นะครับ แล้วก็ มาอันที่สองนะครับ อันที่สองนะครับ ลูกที่สองนะครับอันนี้เป็นหัวออกนะครับทุกท่านนะครับ ก็ น้ำก็จะเดือดนะครับในนี้ก็ใส่น้ำแข็งด้วยนะครับ ก็จะมาดูอันที่3นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องออกนะครับทุกท่านนะครับ ก็จะเอามาใส่อันที่3ครับ อันสุดท้ายอันที่4นะครับก็ มาอันที่4นะครับ ก็เอามาเสียบ เป็นหัวออกอย่างนี้นะครับ10หัวนะครับ11หัวนะครับ ทั้งหมดเนาะก็ ผมจะทำส่วนใหญ่ผมจะทำเผื่อไว้นะครับมันไม่ได้ทำไว้พอดีเนาะนะครับ ก็จะมาเสียบ ทุกอันนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เหลือก็ครบแล้วนะครับอันนี้นะครับ เป็นสายแบบนี้นะครับ ก็จะเตรียมไว้แบบนี้นะครับ กุ้งก็จะลากจากด้านนู้นมานะครับ มาขึ้นด้านนี้นะครับ ก็ ทีนี้มาเป็นการหว่านปูนนะครับ ปูนก็ผมก็จะหว่านแคลเซียมคลอไรด์นะครับ ทุกท่านนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อกันเลยนะครับ นี่คือ แคลเซียมคลอไรด์นะครับ ทุกท่านนะครับ นี่กลางวันเนาะนี่คือ เนื้อเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเกล็ดอย่างนี้นะครับ เป็นเกล็ดแบบนี้ก็จะหว่าน สองลูกนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมหว่านกลางวันเลยนะครับผมจะหว่านไว้ตอนเที่ยงนี้เองครับนะครับ ผมจะหว่านตอนเที่ยงนี้เลยนะครับ เพราะว่า ให้กุ้งเปลือกมันแข็งให้ได้นะครับ ก็จะ ตีคูบูต้านะครับ แล้วก็ จะหว่านไปรอบๆนะครับ หว่านที่หน้าใบด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะหว่านปูนร้อนตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปูนร้อนเพื่อให้เปลือกมันแข็งนะครับ ในตระกูลปูนร้อนนี่เป็นกุ้งเป็นปูนที่ทำให้กุ้งเปลือกแข็งนะครับ ก็ มันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับ จะลากกุ้งหนึ่งครั้งนี่ยังว่าเป็นหน้าร้อนนะครับ ผมไม่กล้ารดน้ำนะครับ ผมไม่กล้ารดน้ำกลางวันนะครับ ปกติ ผมจะลากพรุ่งนี้เช้าตอนนี้น้ำผมลดไปแล้วเป็นเมตรแล้วนะครับ แต่ว่า หน้าร้อนแบบนี้ผมไม่กล้ารดน้ำนะครับ ผมจะไปรดประมาณสักตี 2หรือตี 3ประมาณนี้นะครับ ให้น้ำเห็นทั่วๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาหว่านแคลเซียมคลอไรด์อันนี้นะครับ เดินหว่านหน้าใบแล้วก็เดินรอบบ่อด้วยนะครับหว่านใส่ตัวกุ้งนะครับ ผมจะหว่านใส่ตัวกุ้งนะครับ ผมไม่ได้หว่านเฉพาะหน้าใบอย่างเดียวเนาะนะครับ คือ กุ้งอยู่ตรงไหนก็จะหว่านไปตรงนั้นนะครับหว่านใส่ตัวกุ้งนะครับ ก็อันนี้จะตีเป็นเครื่องตีเสริมนะครับ ผมก็จะหว่านใส่ตัวกุ้งเพื่อให้กุ้งเปลือกเขาแข็งนะครับ หว่านใส่ที่หน้าใบด้วยนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันวนไปนะครับ ก็ปูนก็จะไปกับน้ำไปนะครับ หว่าน ผมจะเน้นหว่านใส่ตัวกุ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราหว่านใส่ตัวกุ้งได้เนี่ย กุ้งจะเปลือกแข็งเร็วนะครับ จะย้ายกุ้งต้องทำให้กุ้งเปลือกแข็งเร็วนะครับ ทุกท่านนะครับ คือ กุ้งต้องเวลาเราจะย้ายเราต้องทำให้เปลือกเขาแข็งเร็วนะครับ ถ้าเปลือกเขาไม่แข็งนี่ย้ายไปมันมีตายนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเอาไปเลี้ยงอีกทอดหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็จะเอาไปเลี้ยงอีกทอดหนึ่งนะครับ ก็จะหว่าน ตรงที่ตัวกุ้งอยู่เลยนะครับ กุ้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ 3-4 เมตรไม่เกินนี่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ เย็นนี้ผมไม่ให้อาหารนะครับ เย็นนี้ผมจะอดอาหารเขานะครับ เพราะว่า สัตว์น้ำหรือสัตว์บกทุกประเภทนะครับ ถ้าเกิดการขนย้ายจะต้องอดอาหารหนึ่งมื้อนะครับ หลายๆท่านเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ หลายท่านเขาจะย้ายเขาก็ย้ายเลยนะครับเขาให้อาหารปกติเนาะแต่ว่า ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะย้ายกุ้งเราต้องให้อดอาหารเขานะครับ อดอาหารเขาเลยละหนึ่งมื้อนะครับ คือเมื่อเช้านี่ให้ไปแล้วนะครับ 7-8 กิโลนะครับ แต่ว่า เย็นนี้ผมไม่ให้นะครับ ผมให้อยู่2 กิโลเนาะ ผมให้อยู่2มื้อนะครับ มื้อละ 7-8 กิโลนะครับ แต่ว่าเย็นนี้ผมจะไม่ให้นะครับ ผมจะอดอาหารเขานะครับ ผมจะอดอาหารเขานะครับ นี่คือเป็นวิธีที่ผมทำมานานหลายหลายสิบปีนะครับ ก็ ถ้า นับจากที่ผมเลี้ยงกุ้งมานะครับ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยรู้นะครับ ก็ไป ดูกับเฒ่าแก่หลาย ๆ ท่านเขานะครับ คนที่เขามีความรู้เนาะนะครับ ก็ เอามาเก็บเป็นประสบการณ์ของเราไปนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ผมจะย้ายกุ้งก็จะ หนึ่งนะครับทำให้กุ้งเปลือกแข็งนะครับ ทุกท่านนะครับ อันนี้คือหัวใจของการเลี้ยงกุ้งเลยนะครับเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ ลูกกุ้งก้ามกรามนะครับสองนะครับ ก็ ตีน้ำให้อากาศตั้งแต่ป่านนี้เลยนะครับ ไม่ดับนะครับ เครื่องนะครับ ออกให้อากาศเขาให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ ลดน้ำหว่านปูนไปนะครับ อันนี้นี่ผมจะ ไม่ทำเหมือนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าผมไม่กล้าลดน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำร้อนนะครับหน้าแล้งนะครับน้ำร้อนนะผมจะลดประมาณสักตี 2ตี 3นะครับ ก็จะหว่านปูนให้เปลือกเขาแข็งไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เหวี่ยงแคลเซียมคลอไรด์นะครับ ทุกท่านนะครับ ขบวนการลากลูกกุ้งก้ามกรามทั้งหมดก็มี ประมาณนี้นะครับ ก็มีหว่านปูนนะครับ ทุกท่านนะครับ หว่านปูนแล้วก็ ให้ ก็ ปูนผมก็หว่านไปแล้วนะครับ ปูนหว่านไปแล้วเนาะแล้วก็เอาเตรียมถังแบบนี้นะครับ เตรียมถังแบบนี้พร้อมกับหัวออก แบบนี้นะครับ ออกแบบนี้นะครับ ทุกถังไปนะครับ ทุกถังไปนะครับ น้ำก็ประมาณครึ่งถังนะครับ น้ำประมาณครึ่งถังนะครับ แล้วก็ ตีเครื่องเสริมนะครับตีเครื่องเสริมแล้วก็ผมจะลดน้ำนะครับทุกท่านนะครับ ผมจะลดน้ำสักประมาณตีสองตีสามนะครับ ผมก็ตั้งท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ ตั้งท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะเอาน้ำข้ามไปที่บ่อลูกนู้นนะครับไม่ได้วิ่งออกทิ้งนะครับ และไม่ได้เอาลงหลอดนะครับ ก็เนี่ยนะครับผมจะ ตรงนี้นะครับ ก็วิทน้ำมาใส่ต่อพยางไปข้ามสะพานที่หมาผมอยู่2ตัวนี่นะครับนี่เนาะ แล้วก็ข้ามไปที่บ่อลูกนู้นนะครับ จะลดประมาณสักตีสองตีสามนะครับทุกท่านนะครับก็ ทุกอย่างก็เริ่ม ทำ เกือบเสร็จแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับ เห็นน้ำอยู่ประมาณนี้น้ำยังอยู่เต็มที่อยู่นะครับยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เห็นไกลๆนี่นะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมปกตินะครับเพียงแต่ว่า ผมหว่านปูนไปแล้วนะครับหว่านปูนน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับอาจจะได้ผลน้อยหรือ อาจจะไม่ได้ผลเลยนะครับผมก็หว่านไปแล้วนะครับปูนนะครับผมไม่กล้า ลดน้ำก่อนนะครับทุกปกตินี่ผมลากกุ้งนี่ผมจะลดน้ำก่อนประมาณ2วันนะครับให้กุ้งเปลือกแข็งแล้วจึงค่อยย้ายนะครับแต่ชุดนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับผมไม่กล้าลดน้ำนะครับ ไม่กล้าลดน้ำแล้วก็ไม่กล้าถ่ายน้ำด้วยนะครับเพราะว่าน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนอัตราเสี่ยงมันสูงนะครับผมก็เลยไม่กล้าไม่ครับนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี่บางอย่างก็ที่เคยทำมาก็ไม่กล้าทำเช่นกันนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งมันร้อนมากนะครับแม้นฝนจะตกหลายครั้งนะครับที่บ้านผมนี่นะครับก็ มาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้ผมจะได้กุ้งไหมนะครับ ก็ พรุ่งนี้ช่วงประมาณ6 โมงเช้าถึง7 โมงประมาณนี้ก็จะรู้นะครับว่ากุ้งทั้งหมดก็จะมาเข้าถังตรงนี้นะครับ จะลากมาตรงนี้แหละครับนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆทุกท่านครับจะลากมาตรงนี้นะครับ จะลากตั้งแต่ที่นู่นมานะครับ ที่ ไกลๆนู่นเนาะมาลากมาลากมาลากมามาแล้วมาอบอวนตรงนี้นะครับแล้วก็มาขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ ถังผมก็เตรียมไว้ เขาจะใช้กุ้งประมาณ300โลหรือ290โลประมาณ300โลประมาณนี้ครับจะมาขึ้นตรงนี้นะครับนี่นะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่า กุ้งผมปล่อยไว้ 340,000 ตัวนะครับว่าอยู่เยอะไหมแล้วก็จะลากได้พอไหมนะครับพรุ่งนี้มาดูกันนะครับ ทุกท่านเนาะนะครับก็คลิปนี้เอาแค่นี้นะครับมาติดตามดูวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก็ ผมจะทำคลิปมาให้ดูแล้วก็อาจจะไลฟ์สดให้ดูด้วยนะครับทุกท่านนะครับก็สวัสดีครับทุกท่านสวัสดี